อุ้ย
เลิศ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 
เริ่มไลฟ์ก็หมาเห่าเลยนะคะ
เออ เลิศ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 
สวัสดีค่ะ
ใครอะคุยกับใครอะวิดีโอคอลเหรอ เลิศอะ ปิงนิว
เห็นพิงมิกแชร์มาปะ
ใช่ไหม
ทาวินกับพิงลี่อ่ะมึงเข้าไปดูดิ
แต่ story เหรอ
เออในใน Facebook
ไอจีมาอะไรวะ วันเฉลิมปะ อ๋อนี่มันเพจ
มีแต่คนเมนว่าอะไรติดนะ
อ๋อวันนี้เราแปลงร่างเป็นเพนกวินจักรพรรดินะคะวันนี้
ไม่จริงค่ะ
ชะอมไม่ใช่หรอ
ชะอม
อีนิวเป็นอันนี้ อีมิกชื่ออะไรวะไอจีอ่ะ
แบดมิกซี่
เอ้ยไม่ใช่แบบอะไรนะไม่ใช่
เออนี่แหละ เลื่อนดู เพลงลี่และทาวิน
เหมือนจริง
เหมือนมากเหมือนเลย
ปิงลีทาวิน
เหมือนเลย
มันก็เหมือนอีปิงจริงอ่ะ
ซื้อบัตรแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เออกูยังไม่ได้ซื้อไหนบัตรกูอ่ะ
เออเดี๋ยวเอามาถ้ามัน โซเอาก็ไม่ได้ดูแค่นั้นแหละ
โอ้โหกูอยากดู
เดี๋ยวพี่เอ็มจะมาร้องเพลงด้วยนะคะ
กี่เพลงอ่ะ ต่ำๆเจ็ด
สิบห้าเลยเออ กูไม่ต้องจะได้ไม่ต้องร้อง
พี่พี่ขอชาเขียวหนึ่งแต่ไม่หวานเลยนะ ใส่นม
มันหวานเลย
เขาบอกว่าแนะนำที่พักใกล้ๆเจเจมอลหน่อยอุ้ยมีเยอะมากเลยนะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ค่ะที่พัก
อุ้ยอยากกินมาก ชา
อันนี้
ไม่
เขียวใช่ปะ
ก็ได้พักโรงแรมเดียวกับเราก็ได้นอร์ทเกตรัชโยธินนะคะ
ชาเขียวใสใช่ปะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลข้าม
ไม่หรอก
ข้ามฝั่งมาถึงเลย
จริงอ้วน
โรงโรงแรมประจำนะคะนอร์ทเกตรัชโยธิน
เขาบอกว่าคอนเสิร์ตมีจับมือไหม
เขินนะดิ
โอ้โหจ่ายบัตรจ่ายพันหนึ่งจะหวังจับมืออะ
ห้าร้อย
จับอย่างอื่นดีกว่า
จับอย่างอื่นดีกว่าไหม
เช่นปี
จับปีบัตรจับปี
เขาบอกว่าบัตรจับมือได้กี่วิ
ก็จับจนจบอ่ะ
บัตรหมดยังคะใกล้หมดแล้วนะคะ
ใกล้แล้วนะคะ
ช่าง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 
เขาบอกว่าบอกลงบอกชื่อโรงแรมระวังด้อมตามนะคะซาแซงอ่ะ
เออ ไม่เราปิดชั้นเลย
ซาแซงไหนอีกอะ ซาแซงคือใคร
อันนี้ไม่ใช่ซาแซงนี่ซาเขียว
มีบัตรนอนไหม
มีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะคะไม่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะของเราเป็นสามคูณสองนิ้วนะคะ ถ่ายรูป ใช่ไลฟ์สดค่ะ
แต่เข้าไปสุด
ก็ใครยังใครยังไม่ได้ซื้อบัตรก็ไปซื้อได้เลยนะคะที่
อันนี้เหรออันนี้ปลาร้าเหรอ
เอ่อ The Concert นะคะ ราคาห้าร้อยบาท
อ๋อเหรอ
มีที่นั่งนะคะ มีที่นั่งนะ
อ๋อเหรอ
นี่แหละค่ะเอ่อค่าค่าบัตรก็คือจ่ายค่า
อยากกินแบบแรงๆอ่ะ
ฮอลล์แล้วก็ค่าเก้าอี้หมดนะคะ ตอนนี้
ไม่มีกำไร
ฮะ
ไม่มีกำไรเลยทั้งนั้น
อืม ไม่มีกำไรอะไรทั้งนั้นนะคะ
อืม
แม่ลืมเช็ดขี้ตา เออใช่
มันหล่นปลาร้าปะคล้าย
มันเหมือนน้ำน้ำพริกปลาทูปะ
ๆคล้ายๆปลาทูใส่กับปลาร้า
ปลาทูใส่ปลาร้า อืม มีที่นอนด้วยได้ไหม
บาทเท่าไหร่
ห้าร้อย <laughs> เอาให้คุ้มเลยดิ
จ้า
ได้ซ้อมโชว์บ้างหรือยังยังเลยค่ะ เพราะศิลปินของเราที่ ที่คัดสรรมาเนี่ยก็คือ มีความพร้อมทุกท่านเลย
ทางด้าน
ไม่มีใครดีเท่า ถ้า
เธอ
ใช่ นะคะ เจอเนอะเจอแน่ อีปิงให้มาร้องเพลงอะไรดีวะ
บางระจัน
ที่เขาชอบร้องอะไรนะ
ใครมีปืนเถื่อน
ปืนเถื่อน
ไม่จบไม่จบ เอออีปิงร้องเพลงนั้นแน่เลยอ่ะให้มาไปหาคีย์ใหม่ไป
เออ บัตรห้าร้อยมีอะไรนะ บัตรห้าร้อยมีที่นอนมีอาหารบุฟเฟ่ต์มีเครื่องดื่ม กีติดเรียนที่เชียงใหม่พลาดมากเดี๋ยวไว้
drop drop drop
ฮะ
ให้ drop ไปเลย
เออ drop ได้ไหมคะ
เพราะว่าไม่รู้จะจัดอีกทีเมื่อไหร่
เออ นะคะ บินกี่โมงคะจะได้ไปรอสนามบิน บินพรุ่งนี้ค่ะ
เกาหลีไปรับเล่นคอนเสิร์ตที่ได้เหรอ
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ เดี๋ยวเรามีจำหน่ายเสื้อ เสื้อ World Tour ด้วยนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ออกแบบเสร็จละ
คริสติน่าแซ่ตั้งเหรอ
แซ่แต่อีสัตว์
แซ่แต่
เออ สวัสดีค่ะ
โอ้โหแรงมาก
ปาร์ตี้ฝนเจ็ดร้อยนะไม่มีอะไรเลย
แล้วไม่ใช่เก้าอี้ด้วย
เออ ไม่ใช่เก้าอี้ด้วย สวัสดีคุณเจนนี่นะคะ เพิ่มรอบไหมคะ รอบเดียวก็น่าจะเข้าเนื้อนะคะ
อ้าวแต่เพิ่มรอบในวันเดียวกันก็ได้ปะ
รอบเดียวพอ อะไรนะ
เพิ่มรอบแต่อยู่ในวันเดียวกัน ก็เล่นเจ็ดโมงเช้ารอบหนึ่ง
โอ้โห popular ขนาดนั้นเลยสิ เจ็ดโมงนี้เป็นกลุ่มผู้บริโภคแบบไหนเอ่ย
อีนิวมึงต้องขายบัตรได้เกือบล้าน มันก็ได้กำไรเกือบเจ็ดแปดแสนนะงานเนี้ย
บวกเอาสิ ได้เท่าไหร่ เราบวกได้เลยเพราะบัตรเราขายไม่แพง
เขาบอกว่าค่าบัตรมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไหมไอ้สิบปี
ก็วันละห้าบาท
พี่นิวย้ายไปสถานที่จัดราชมังได้ไหม อยากย้ายไหมล่ะ แต่มึงเหงาเลยนะ พันห้าร้อยคน ราชมังอะมึงเหงาเลยนะ
อยากแบบไหนก็ได้นะ
จะโหนสลิงไหมคะ อันนี้ยังบอกไม่ได้เลยนะคะ ภายในงานนะคะ เพราะว่า
หัวไม่หัวไม่รู้แต่ลิ